วันนี้พยาบาลจะมาแนะนำวิธีการทำแผลง่ายๆที่บ้านกันนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ก็ อันดับแรกเราต้องมารู้จักประเภทของแผลก่อนนะคะ เราจะแบ่งประเภทของแผลเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ ประเภทที่หนึ่งเป็นประเภทของแผลแห้งนะคะ แผลแห้งคืออะไร แผลก็คือแผลผ่าตัดนะคะ ที่คุณหมอเย็บหรือคุณหมอแล้วก็ประเภทที่สองก็คือแผลเปียกเนาะ แผลเปียกก็คือจะเป็น แผลเบาหวาน เป็นแผลเปิดที่มีลักษณะใหญ่หรือคะหรือแผลที่ได้รับบาดเจ็บใหม่ๆ เช่นมีดบาดอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นลักษณะสองแผลสองประเภทอ่ะเรามารู้จักประเภทของแผลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมารู้จักอุปกรณ์ในการทำแผลที่สามารถมีได้ที่บ้านนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ถ้าเป็นคลินิก ถ้าเป็นคนไข้ที่มาทำแผลคลินิกก็จะมีอุปกรณ์ทำแผลก็จะเป็นเซตทำแผลนะคะ สามารถหาซื้อได้เนาะ แล้วก็ที่สองคืออุ้ยโพวิดีน สามก็จะเป็นน้ำมันสไลด์หรือที่เรียกกันว่า น้ำเกลือนั่นเองนะคะ ก็เป็น จะเป็น Transpore จะเป็น Micropore นะคะ แล้วแต่จะเลือกใช้เนาะ มารู้จักอุปกรณ์ทำแผลกันแล้ว งั้นเราไปเริ่มต้นการทำแผลกันเลยดีกว่านะคะ เป็นวิธีง่ายๆที่สามารถทำกันได้เนาะ
วัตถุประสงค์ของการทำแผล หนึ่ง เพื่อทำให้บาดแผลสะอาด สอง เพื่อลดภาวะติดเชื้อในบาดแผล สาม เพื่อส่งเสริมการหายของบาดแผล
หลังจากที่เราล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแผลนะคะ อุปกรณ์ทำแผลนะคะ ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเนาะ เราก็จะใส่ถุงมือก่อนเนาะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ทำแผลนะคะ นี้เนาะ แล้วก็จะแกะอุปกรณ์ทำแผล อันนี้จะเป็นแผลแห้งก่อนนะคะ แกะเซตอุปกรณ์ทำแผลมาได้เลย อันนี้ก็ทิ้งถังขยะไปเนาะ อุปกรณ์ทำแผลถ้ามีตามท้องตลาดนะคะ ก็จะมีตัวหนีบเนาะ แล้วก็มีก๊อซ แล้วก็มีสำลีนะคะ แล้วก็จะใช้โพวิดีนนะคะ หยดลงไปไม่จ่ออย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้เนาะ แล้วก็ต้องยกสูงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ตัว normal saline นี้ถ้าเป็นในคลินิกนะคะ จะเรียก normal saline นะคะ แต่ก็เรียกง่ายๆคือน้ำเกลือนะคะ แล้วก็มีวิธีเปิดนะคะ เราเปิดแบบนี้เนาะ เอาตัวนี้ออกมานะคะ ปึ๊บ ในนี้จะเป็น มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเข็มอะค่ะ แล้วก็กดลงไป เราหมุนให้สุดเนาะ ให้สุดอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ดูว่ามันเป็นรูหรือยัง มันเป็นรูแล้วเนาะ แล้วก็จะหยดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำแผลนะคะ เป็นแผลลักษณะของแผลแห้งนะคะ นี่ค่ะ เป็นเซตเนาะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นการทำความสะอาดแผลแห้งเนาะ แล้วก็จะหยิบตัวฟอเซปตัวนี้ นี่ไว้สำหรับคีบสำลีเนาะค่ะ วิธีการทำแผลนะคะ ง่ายๆนะคะ เราใช้สำลีชุบโพวิดีนหรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ เช็ดขอบขอบแผลนะคะ วนไปนะคะ จากในแผลออกนอกแผลนะคะ ไม่เช็ดซ้ำที่เดิมวนออกด้านนอกนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ หลังจากนั้นมาก็ใช้อีกก้อนนะคะ เราต้องเปลี่ยนสำลีแอลกอฮอล์หรือโพวิดีนทุกครั้งนะคะ ก็เช็ดในแผลนะคะ ใต้ลงเนาะ เป็นแผลเย็บนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าก๊อซนะคะ ปิดแผล แล้วก็ใช้พลาสเตอร์หรือไมโครปอก็ได้นะคะ ปิดตามแนวขวางของกล้ามเนื้อนะคะแค่นี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นการทำแผลเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมีคำแนะนำสำหรับการหายของแผลเนาะ ข้อหนึ่งก็คือแผลที่ทำไปแล้วนะคะ แนะนำไม่ให้โดนน้ำเนาะ ไม่ให้เปียกชุ่มของน้ำ หากมี แผลเปียกน้ำหรือแผลชุ่มน้ำต้องเปลี่ยนผ้าก๊อซทันทีเนาะ ต้องทำความสะอาดแผลทันทีนะคะ ข้อสองก็คือเราจะต้องมีอาหารที่ส่งเสริมการหายของแผลนะคะ อาหารมีหลากหลายประเภทที่ส่งเสริมการหายของแผลนะคะ เราก็จะเน้นโปรตีน โปรตีนได้มาจากไหน โปรตีนก็จะได้มาจากไข่ไก่ เนาะ เน้นไข่ขาวนะคะ ไม่เน้นไข่แดงเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกอกไก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งถั่วนะ ถั่วก็จะมีโปรตีนค่อนข้างสูง นอกจากโปรตีนแล้วเราก็จะมีวิตามินต่างๆที่ส่งเสริมการหายของแผลเนาะ ก็เช่นวิตามินซี วิตามินซีได้มาจากไหนก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ได้จากผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็วิตามิน เอ และวิตามิน อี เนาะ ได้มาจากผักนะคะ แล้วก็แนะนำก็คือให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต่เราแค่เน้นแค่ช่วงโปรตีนแล้วก็วิตามินเนาะ มันจะทำส่งเสริมให้การหายของแผลดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทานยาตามแพทย์สั่งเนาะ อาจจะเป็นยาฆ่าเชื้อให้ทานติดต่อต่อเนื่องกันตามที่คุณหมอแจ้งนะคะ แล้วก็ต้องสังเกตแผลดูว่าแผลเราบวมแดงร้อนหรือเปล่า หรือมีสะสมปวดไหมนะคะ หากมีอาการปวดบวมแดงร้อน มันส่งสัญญาณว่าแผลของคุณกำลังอักเสบอยู่ แนะนำให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลใกล้บ้านได้เลยนะคะ ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ การ ทำความสะอาดแผล การป้องกันการเกิดแผลติดเชื้อนะคะ เป็นหลักการง่ายๆที่ทางคลินิก ของ เวชกรรมฉุกเฉินแนะนำท่านไปนะคะ อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรหรือมีข้อสงสัยนะคะ ก็ถ้ามาทำแผลที่คลินิกก็สอบถามได้นะคะขอบคุณนะคะ